ขนาดธุรกิจร้อยล้านแล้วอะทำไมยังต้องให้ลูกมาแบบมาย่างไส้กรอกขายอยู่เลยอะ
เพราะว่าเขาต้องดูแลลูกค้าต่อไงเขาจะไม่เข้าใจลูกค้าเลยว่าลูกค้าร้อน ลูกค้าเหนื่อย ลูกค้าต้องตื่นเช้าเขาจะไม่รู้เลย พี่ก็อยากให้ลูกเข้าอกเข้าใจลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะได้ไม่ทำอะไรที่หักหาน้ำใจในอนาคตกว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายได้ ต้องตื่นเช้า ต้องทำต้องเหนื่อยต้องหนักเขาจะมองแค่ว่าอ๋อถ้าอันนี้แพงก็ตัดนี่ตัดตัดตัดแล้ววันนี้ใครจะเข้าใจพ่อค้าแม่ค้าของพี่อ่ะให้ลูกมาเข้าอกเข้าใจ โดยวิธีการที่ได้ทำเอง พี่ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยเนี่ยมาขายของแบบนี้รู้ไหมกำไรวันละห้าพันอยากรู้มาลองทำดูหนึ่งเลยพี่ให้เขาทำบัญชีทำงบการเงิน สอนแบบให้ทำจริงด้วย และก็ให้เจอความล้มเหลวให้ผิดหวังให้เสียใจด้วยล่าสุดเลยพี่ไปขายที่เยาวราชก็จะมีแต่ฝรั่งแบบนั่งกินเบียร์กันเต็มเลย ลูกสาวบอกว่าแม่คะเขาไม่รู้จักไส้กรอกอีสานเลยค่ะพอเรามาขายที่เนี่ยแม่คะเจอจากคนออฟฟิศรู้จักไส้กรอกอีสานและที่สำคัญเราเพิ่งเจอดราม่าไส้กรอกอีสานไปเขาเดินลงมาเลยค่ะแม่นี่ไงไส้กรอกเจ้าดัง ลูกสาวก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจพี่พาไปประชุมทุกวันเขาก็จะงงว่าทำไมต้องพาหนูมาประชุมด้วย ให้เขาเห็นบริบทแม่ว่าตอนประชุมแม่เป็นยังไงบ้างคือพี่อยากให้เขาได้เรียนรู้พวกนี้